วันนี้จะมาเล่าเรื่องหูดหงอนไก่นะคะ หูดหงอนไก่เนี่ยจริงๆแล้วเจอได้ค่อนข้างบ่อยเลย หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองมีนะ เพราะว่ามองไม่เห็นไม่ได้สังเกตนะคะ หูดหงอนไก่เนี่ยมันเกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า HPV ค่ะ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดเดียวกับการเกิดมะเร็งปากมดลูก แต่ว่าคนละสายพันธุ์กันนั่นเองนะคะ ทีนี้การติดเชื้อเนี่ยเกิดจากเพศสัมพันธ์เป็นหลักนะคะ แต่ว่าสามารถเกิดจากการแบบผิวสัมผัสเฉยๆก็ได้ โดยเฉพาะบริเวณผิวสัมผัสที่มีแผลค่ะ เช่นอาจจะเป็นปาก เช่นการจูบกันแต่มีแผลในปาก หรือว่าเป็น oral sex แล้วมีแผลเนี่ยก็จะติดหูดหงอนไก่ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เนี่ยอาการส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการค่ะ บางคนไม่รู้เลย แต่บางคนสังเกตเห็นว่ามันจะมีก้อนขึ้นก็หน้าตาแบบน่าเกลียดน่าเกลียดนิดนึงนะคะ ขึ้นที่บริเวณอวัยวะเพศหรืออาจจะขึ้นที่ปากหรือว่าบริเวณอื่นก็ได้นะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการวินิจฉัยส่วนใหญ่แล้วถ้าไปเจอหมอหมอเห็นหมอก็จะวินิจฉัยจากการดูด้วยตาก็สามารถบอกได้เลย โดยที่การรักษาก็จะแบ่งเป็นการใช้ยาป้ายนะคะ ป้ายเพื่อให้มันยุบลง แต่ถ้าป้ายแล้วประสิทธิภาพไม่ดีแบบไม่หายไม่ยุบไปเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้ใช้จี้เย็นจี้ร้อนหรือว่าผ่าตัด อันนี้ให้แนะนำปรึกษาหมออีกทีหนึ่งทีนี้ความเสี่ยงที่ทำให้เกิดเนี่ยก็อาจจะเป็นช่วงที่ภูมิคุ้มกันต่ำพอดี หรือว่าคือบางทีเราติดเชื้อมานานแล้ว ถ้าเราภูมิคุ้มกันดีเชื้ออาจจะถูกกำจัดไป แต่ถ้าภูมิคุ้มกันไม่ดีก็อาจจะติดเชื้อได้นะคะ ทีนี้การป้องกันอย่างที่บอกไปก็คือมันเป็นเชื้อไวรัส HPV เพราะฉะนั้นเราสามารถฉีดวัคซีน HPV เพื่อป้องกันทั้งมะเร็งปากมดลูกและหูดหงอนไก่ได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังใช้ถุงยางอนามัยหรือว่าเป็น dental dam ในการ oral sex เนี่ยก็ช่วยได้